สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ หลังจากพาลูกชายไปหาหมอเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ไปหาหมอตอนเที่ยง หมอนัดเที่ยงตรงแล้วจ้ะ ไปหาหมอด้านพวกแบบเกี่ยวกับคอ คอเด็กน้อยกระดูกคอนะจ๊ะ ที่ว่าหมอประจำคลินิกของลูกชายนั่น เขาว่าเหมือนคอมีปัญหา เขาก็เลยส่งให้ไปหาหมอทางเทคนิคเนาะจ๊ะ ไปถึงพี่น้อง หมอเขาก็จับลูกหันซ้ายหันขวา จับพลิกไปพลิกมาจ้ะ ก็บ่มีหยัง เขาก็ว่าปกติ แฟนก็อธิบายเขาฟังว่าเมียฉันน่ะก่อนนอน เขาก็พยายามพลิกซ้ายพลิกขวาให้หัวลูกตะแคงไปตะแคงมา ก็บ่เห็นเป็นอิหยัง ก็คือ มื้อนั้นที่ว่าพาลูกชายไปหาหมอนะจ๊ะ ที่นางฮ้องไห้หลายๆนั่น ที่นางจับลูกเจี๊ยบอะยกขึ้นเนาะ จับยกขึ้นแล้วมัน ไอ้นางฮ้องไห้น่ะ คือช่วงที่ไปหาหมอนั้นนางหิวนม หิวนมแล้วก็ปวดท้อง มื้อนั้นลูกชายเจี๊ยบนะ นางก็ปวดท้องนำ เพราะว่านางยังบ่ถ่ายเนาะจ๊ะ คือยังบ่อุจจาระเนาะพี่น้อง นางก็เลยสิปวดท้อง เพราะมันเป็นเวลาที่เขาต้องอุจจาระพอดี ก็เลยหมอเขาก็เลยคิดว่าสงสัยฉันยกเขาแล้วเขาเจ็บคอหรือเปล่านั่นแหละ เลยถึงได้ไปหาหมอมื้อนี้นะจ๊ะ เขาก็ว่าปกติทุกอย่าง เขาบอกว่าอยู่บ้านก็พยายามให้ลูกแบบพลิกซ้ายพลิกขวาบ่อยๆจั่งซี้นะจ๊ะ ให้คอเขาแข็ง นั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้เจี๊ยบก็ให้สามีมาส่งอยู่ห้าง เพราะว่ามาหาพี่บุ๋มนะจ๊ะ นัดพี่บุ๋มไว้ นี่เด้ ใกล้ถึงแล้ว ห้างบ้านเขานะจ๊ะ มื้อนี้อากาศดีอยู่พี่น้อง 8 ถึง 9 องศา นี่ คนกำลังย่าง คน ว่าแฟนเพิ่นก็บอกว่า เธอไปหาหมู่เธอเลย เดี๋ยวฉันจะเบิ่งลูกเอง ว่าเจี๊ยบก็ปั๊มนมไว้เรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะมื้อนี้แฟนเฮ็ดงานอยู่บ้าน ก็เลยบ่ค่อยมีปัญหาเนาะพี่น้อง ตอนว่าตอนคืนเจี๊ยบสิเป็นคนดูแลลูกนะจ๊ะ แต่ถ้ามื้อใดแฟนบ่ได้ไปเฮ็ดงาน กลางเว็นแฟนก็สิเป็นคนเบิ่งนะจ๊ะ ก็คือผลัดกันดูแล โอเค อันนี้ก็ถึงแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันนะจ๊ะ
หลังจากไปห้างกับพี่บุ๋มเรียบร้อย เจี๊ยบก็กลับออกมานะจ๊ะ ย่างมาขึ้นรถบัส แล้วก็นั่งรถบัสกลับบ้าน สาย 572 คือเก่าพี่น้อง โดนแล้วที่เจี๊ยบบ่ได้นั่งรถบัสเนาะจ๊ะ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ก็นั่งกลับผู้เดียวตามเคยเนาะจ๊ะ อันนี้ก็พากย์เสียงเนาะพี่น้อง เพราะว่านั่งรถบัสนั่นคนมันหลายเนาะจ๊ะ เจี๊ยบก็ได้แต่ถ่ายวิดีโอ
หลังจากเจี๊ยบลงรถบัสเสร็จเนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็สิย่างกลับบ้าน มื้อนี้ขึ้นรถบัสมาลงแถวบ้านเนาะจ้ะ ซุเทื่อเจี๊ยบสินั่งรถบัสไปพร้อมพี่บุ๋ม แล้วก็ไปขึ้นรถไฟเนาะจ้ะ แต่ถ้าขึ้นรถไฟนั่นมาลงอยู่บ้านมันก็ต้องย่างเข้าตั้ง 1 กิโลนะจ๊ะ กว่าสิถึงบ้าน เจี๊ยบก็เลยเลือกนั่งรถบัสเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังสิบ่าย 3 แล้ว ตั้งแต่เช้าเจี๊ยบยังบ่ได้กินข้าวอยู่ <laughs> มื้อนี้ว่าสิแกงไก่ใส่หัวปลีเนาะจ้ะ ที่ซื้อหัวปลีมาจากร้านแขกเมื่อวาน มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบเนาะจ้ะ ที่เจี๊ยบอยู่ แฟนเพิ่นก็อยู่บ้านเบิ่งลูกคือเก่านะจ๊ะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงาน เพิ่นงานอยู่บ้าน เพิ่นก็เลยว่าให้ไปได้ ให้มีแต่นมปั๊มไว้เนาะจ้ะ นี่เด้พี่น้อง ต้นไม้มันเริ่มออกใบแล้วนี่เด้ เห็นบ่ เริ่มออกใบแล้วจ้ะ เห็นบ่ ฤดูร้อนกำลังจะมาแล้ว แต่แฟนว่าหิมะสิมาอีกแล้ว อากาศจะหนาวเหมือนเดิม แต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นบ่ เพราะว่าฟินแลนด์ส่วนมากอากาศแบบว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยนะจ๊ะ ย่างกลับบ้านมามีคิดถึงบรรยากาศเลยพี่น้อง บรรยากาศที่เจี๊ยบเคยเรียนหนังสือเนาะจ๊ะ แล้วก็เลิกเรียนประมาณบ่ายโมง บ่าย 2 ซี้ สมัยยังบ่ได้ท้องเนาะจ๊ะ <laughs> มื้อนี้ไปหาหมอก็ ของลูกก็ปกติซุอย่างเลยจ้ะ ยังว่าแหละพี่น้อง ประเทศนี้แบบ เขาให้ความสำคัญกับเด็กน้อยกับซุคนเลยจ้ะ ถ้าผู้ใดป่วยหยังซี้ นก แดดดีดีมื้อนี้ ไปถึงนี่เจี๊ยบก็สิไปหั่นหัวปลีเนาะจ้ะ นี่ค่ะ นี่กระรอก พี่น้องเห็นบ่ กระรอก ถ้าหิมะตกสิบ่เห็นเพิ่น ช่วงฤดูร้อนเพิ่นก็สิออกมาแล้วจ้ะ บ่ย้านคนอีกเด้อพี่น้องเบิ่ง ขนาดเฮาย่าง ยังมาแล่นหนีเฮาอยู่ เฮ้ยเจ้า เห็นบ่นี่ เพิ่นกินอีหยังก็บ่ฮู้ อันนี้ บ่ย้านคนอีกแหม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ขนาดถ่ายปานนี้ยังบ่ย้านแหม อันนี้บ่ได้ซูมหยังเด้อนี่ ธรรมชาติเขาดีอีหลี จนกระรอกบ่ย้านคนแหม โอ้ my god มันกิน ยำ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  อันนี้สดๆ เลยนะพี่น้อง ไปแล้ว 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 ขอโทษ ไปแล้วพี่น้อง ให้เฮานั่งเบิ่งจนบ่ย้านเนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้อยู่ห้างแล้วจ้ะ หลังจากกลับมาหาพี่บุ๋มแล้วจ้ะ เจี๊ยบก็เลยกลับถึงบ้านปุ๊บ แฟนก็เลยชวนออกมาหาซื้อของแล้วจ้ะ ก็เลยได้ออกมาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้กำลังเลือกซื้อหาซอสนะจ๊ะ ซอสกินกับฮอทดอก เอาแล้ว what do you want ล่ะ
Mm.
What about this one?
This one ketchup and mayonnaise together.
Can try. ได้ของแล้วพี่น้อง ได้เนื้อหมู ได้ นี่เด้ ลูกชิ้นบ้านเขาเลย แล้วก็น้ำผลไม้เนาะจ้ะ แล้วก็นั่นเด้ ขนมปังไว้กิน อ๋อ เดี๋ยวจะไปหาขนมให้น้องหมาแล้วจ้ะ นี่เด้ ขนม ก็เป็นขนมเป็นสแน็คเนาะพี่น้อง ของน้องหมาไว้แบบทำความสะอาดแข้วนี่เลย เขาก็สิเห็นแล้วจ้ะ มีหลายอย่าง มีแบบ เป็นคือนี่ เป็นแท่งๆ อาหารให้หมา ไว้กินเล่นก็ได้ ให้หมา อาหารว่างเพิ่น มีหลายอย่างเลยจ้ะ ก็สิเบิ่ง กำลังหาว่าสิซื้ออิหยังอีกพี่น้อง อันนี้ก็พวกขนม จะมากินขนมนี่ มันกินกลิ่นเบคอนนะจ๊ะ แซ่บๆ ขนม จะเบิ่งแฟนก่อนเพิ่นสิซื้ออิหยัง นี่ก็เครื่องดื่มนะจ๊ะ แต่สิเลือกเนาะพี่น้อง แอลกอฮอล์เหรอ
No.
No. What about
Ginger.
น้ำขิง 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 May I buy this one for me and my Let's go. What do you wanna? มื้อนี้อาจสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนาะจ้ะ อาจสิถ่ายตอนเฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะจ้ะ เพราะว่ายากลูก ตอนเจี๊ยบกลับมาจากหาพี่บุ๋มนั่น ลูกยังบ่ได้นอนเลยพี่น้อง แฟนเอานอนบ่ได้ ยากเจี๊ยบคือเก่า ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแกงไก่ใส่ปลีกล้วยเนาะจ้ะ คือสิบ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้อง คือสิบ่ได้เฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งแล้วจ้ะ คือสิได้กินก่อนเลย Finish. Go. ได้เสร็จแล้วพี่น้องนี่เด้ นี่ได้ของครบทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วเด้อจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่น้อง
ตอนนี้แฟนกำลังคิดเงินเลยจ้ะ ว่าสิหมดกี่บาท เพราะหมู่เจี๊ยบซื้อของบ่หลายนะจ๊ะ ก็เลยให้แฟนเป็นคนจ่ายคิดเงินเองนะจ๊ะ มันสิได้สะดวกสบายเร็วขึ้น ถ้าเบิ่งว่าสิหมดกี่บาท นี่พี่น้อง ของเมื่อกี้ซื้อหมดแล้วจ้ะ 36 ยูโรนะจ๊ะ ของน้อยเดียว